สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มีรถเข้าใหม่มาอีกแล้วทุกคนก็คือคันนี้นะครับเป็น MG 1.5D นะครับผมบอกเลยว่าที่ร้านนะครับหา MG ตอนนี้โฉมปีนี้นะครับผมหายากมากเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับยังไม่ทันถ่ายคลิปเลยนะครับแค่ลง TikTok อะไรไปเนี่ยก็มีลูกค้ามาจับมาจองกันแล้วนะทุกคนก็คือรถขายดีมากนะครับยิ่งเป็นสีพิเศษนะเป็นสีสวยๆแบบนี้นะครับเป็นสีขาวสีดำเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้ก็มีอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว 1.5D นะครับผมนี่ เป็นรถเก๋งนะทุกคนในราคาเนี้ยผมว่ามันได้รถไซส์กลางนะสำหรับ MG คันนี้นะครับผมก็ส่วนใหญ่นะครับราคาออกมือหนึ่งเนี่ย6-7 แสนเนี่ยจะได้แบบประมาณ Eco Car ใช่ไหมแบบอย่างเช่น City ก็เป็นอย่างเช่น Honda นะครับก็จะได้ City อย่างเช่นแบบถ้าไปออกมือหนึ่งนะก็ Toyota ก็จะได้พวก Vios ใช่ป่ะแต่มา MG อ่ะเราจะได้เป็นตัวและโฉมหน้าแบบนี้เลยนะทุกคนคือโฉมหน้ามันสวยและทันสมัยมากกว่านะทุกคนแล้วก็ MG เนี่ยออปชั่นมันให้มาล้นๆจริงๆทุกคนก็ในราคา ที่เบาๆกว่านะครับในราคามือหนึ่งเนี่ยก็ได้อะไรที่มากกว่า Eco Car แน่นอนนะ และที่สำคัญนะอันนี้เป็นมือสองนะครับราคาเหลือเพียงแค่ 370,000 กว่าเท่านั้นเองนะทุกคนก็คือคันนี้ผ่อนสบายแน่นอนคือผ่อนเริ่มต้นเนี่ย6-7 พันได้เลยนะนี่ ดูดิสภาพสวยจริงๆนะครับคันนี้ และราคาจบ แบบผมบอกเลยว่ามีส่วนลดมาคุยกันได้เลยนะทุกคนก็ตอนนี้ร้านเรานะครับลดราคารถเยอะมากนะครับผมอยากได้โปรไหนนะครับโปรช่วยผ่อนหรือว่าโปรแบบส่วนลดอะไรก็ทักมาสอบถามกันได้เลยเนาะนี่เดี๋ยวนี้จะมาดูสภาพรถกันนะครับนี่เห็นว่าทุกคน ไฟและโฉมหน้านะครับรถมันหล่ออยู่แล้วทุกคนไม่รู้จะ present ตรงไหนดีครับและคันนี้ครับก็แอบได้สเกิร์ตมาด้วยนะเห็นไหมสเกิร์ตนะครับได้รอบคันเลยนะครับทุกคนนี่ โฉมนะครับดูสปอร์ตแน่นอนนะครับนี่แม็กก็ไม่เชยนะทุกคนเห็นไหม แม็กก็สวยมากนะ MG คันนี้แม็กไม่เชยนะครับผมนี่ ก็แต่งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับถ้าติดเองก็ประมาณ 2-3 พันแน่นอนนะครับกับคันนี้เนาะคันนี้ก็แต่งมาให้แล้วนี่ทุกคนดูภายในดิ ภายในนะครับดำล้วนเลยนะทุกคนเนี่ย เบาะนะครับสีดำตัดแดงนะทุกคนดูดิสภาพคือสวยมากเป็นรถที่แบบ มันได้กลิ่นไอความหรูและสปอร์ตเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะคอนโซลหน้าออกแบบมันได้สวยมากครับผมนี่ เป็น soft touch เอ้ยไม่ใช่ soft touch ก็ยังเป็นตัวแบบ แข็งๆอยู่นะคนยังไม่ใช่ตัวผ้านะครับก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นถ้าเทียบแล้วก็คือ ราคารถเก๋งไซส์กลางเนาะผมบอกเลยว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับเขาออกแบบเห็นปะแอร์ก็ออกแบบได้สวยนะทุกคนนี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับเป็นแอร์ยาวแบบนี้เลยนี่ ที่สำคัญนะทุกคนแต่อย่างที่ผมบอกนะอย่าหาว่าผมเปรียบเทียบนะก็คือเนี่ยได้เบาะหนังด้วยนะครับไม่ใช่เบาะผ้านะทุกคนเห็นปะ นี่เป็นตัวดีนะครับไม่ใช่ตัวท็อปนะทุกคนแต่ว่ายังได้เบาะทุกอย่างนะครับได้เหมือนตัวท็อปเลยยกเว้นซันรูฟนะอันนี้จะไม่มีซันรูฟมาให้นะครับผมนี่คือสภาพรถดิ ถุงอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนี่ที่สำคัญนี่ได้จอมาด้วยทุกคนเห็นปะ จอนะครับทุกๆอย่างนะครับระบบไฟฟ้าระบบอะไรใช้การได้ปกติเลยนะครับทุกคนคันนี้นี่ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น Tiptronic มาให้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ สั่งการนะครับ หรือว่ารับสายวางสายเพิ่มลดเสียงก็จบที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ นี่ สภาพก็สวยจริงทุกคนเห็นปะเบาะหลังก็ออกแบบมาได้สวยนะนี่เห็นปะ เนี่ยเป็นรถเก๋งไซส์กลางนะทุกคนผมใช้คำว่ารถเก๋งไซส์กลางเลยครับ คือกว้างมากคันนี้กว้างและยาวมากเลยนะครับนี่ ดูดิสภาพจะสวยไม่เอี่ยมแบบนี้เลยครับผมก็คือผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้หลุดออกไปเนี่ยรถคันนี้จะอยู่หรือเปล่านะคนเพราะว่าเป็น สีขาวด้วยนะครับเป็นสีที่ผมบอกเลยว่าสีที่นิยมมากๆเลยนะสีขาวสีดำเนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อช่องทางออนไลน์นะครับด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ